เร็วเร็วเร็ว ไม่ได้สิเร็วเร็วเข้า แต่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันทนได้ ถวายบังคมเบค่ะ นวลกลับมาแล้วเบค่ะ บัดนี้ นวลได้ไปบอกชาวบ้าน กับท่านพญาวิเศษ ถึงเรื่องพระองค์ ชาวบ้านได้แจ้งความและก็เข้าใจหมดแล้ว ว่าพระองค์เป็นคนดี และนวลก็รีบกลับมานี่แหละเบค่ะ พี่สินอยู่ไหนแล้วเบค่ะ
ทำไมมาช้านัก
เกิดอุบัติเหตุกลางทาง นวลพลัดตกจากหลังม้า สลบไปสักครึ่งค่อนวัน
เอ็งยังไม่หายเลยนวล
เออคือ นวลกำลัง ตั้งท้องได้สามเดือนเบคะ
เอ็ง ตั้งท้องได้สามเดือน
เบคะ
โธ่ ลูกเอง ต้องกำพร้าพ่อซะแล้วลังนวล
หมายความว่าอย่างไรเบคะ แล้ว พี่สินแล้วเบคะพี่สินอยู่ไหนเบคะ
ไอ้สิน มันรอเองอยู่นู่นนวล
ไม่ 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 พี่สิน ไม่ พี่สิน พี่สิน ไม่จริง พี่สิน พี่สินจ๋า ไม่นะ ไม่จริง พี่สินพี่สินจากนวลไปแล้ว พี่สินใจร้าย
ใจดีไว้ก่อนนะนวลนะ
พี่สิน พี่สิน สิงจ๋า ไม่ทิ้งใช่ไหม
ดีๆไว้ก่อนนะนวลนะ
ไม่สิง โอ้ นวลละทม มองไม่ พี่ จากไป ลืนนี้ ยอดชีวีมิทันสั่งรา อก อุ่นเคยนอนนุน กอดเกย ชมเชยเสน่หา บ้านขาดพี่ยา เหมือนฟ้า ขาดดาว เงา เดียว ได้ ลูกอายไม่เคยเห็นหน้า พ่อก็มังจางหาย นอน น้ำตาท่วมใจ กอด ลูกนอน สะท้อนอกตรม ละทม อยากตาย ปลอบ ลูกเอ๋ยจอมฝัน แม่เอ๋ยพ่อ ยังชิดไกล นี่จ้าเอ๋ย เคยเห็น ทุกเย็นเช้า กลับเห็นพี่ สินเจ้า เพียงใบหน้า และรอยเลือด หยดสู่ พื้นสุธา โอ้พี่มา ลาลับ ดับชีวัน รักษากฎ มนเทียนบาน องค์ผ่านฟ้า รักษาสัตว์ทหารกล้า
แต่ว่า
ยอมอาสัน
มันไม่มีบัตรหรอก
วีรกรรมพิสินไม่ลืมกัน พันท้ายนั้นพลีชีพเพื่อชาติไทย โอ้ ชาตินี้ ขอพี่ไปเกิด เป็น สุขเถิดขอวอนขอไหว้ พี่สมเป็นทหารยอดชาย
ต้องทหารของบนนะ เล่น
สู่แดนสุขาวดี มีสุข ตลอดไป อย่าห่วงใย รักพี่หมดใจ จนตายตามพี่ พี่แสน พี่สินจ๋า พี่สินใจร้าย พี่สินสัญญากับนวล
นวล
จะอยู่ด้วยกัน มันทำไมพี่มาทิ้งนวลกับลูก
นวลเอ้ย เจ้าอย่าได้โศกเศร้าเสียใจไปเลยนวล การตายของไอ้สิน หาได้สร้างความเดือดร้อนกับใครบ้าง
ใหญ่ไหม
แต่ว่าการตายของไอ้สินในครั้งนี้
ตัวใหญ่อะ